สบายดีป้าลุงสบายดีมือสุขุสุขคนสมบัติสุบอนพอกันแล้วก็ส่งบ่าวจอยบานหน้าป้าลุงเอ้ย
สบายดี มื้อนี้ปะลุงหัวคอนกับสิพาปะลุงมากินหมากไหม้ชนิดหนึ่งเนาะหมากผลไม้ป่า
ตามหามานานจนเสาหอมหอบเผื่อสิได้มา
แม่น อันนี้เป็นผลไม้ป่าที่ออกเป็นตามฤดูกาลปะลุงเอ้ย
มาเบิ่ง
ที่ มันเป็นเฉพาะ เดือนนี้เท่านั้นปะลุงปีหนึ่งจะเป็นครั้งหนึ่ง
ปีละเทือ
ปีละเทื่อ
พี่พี่ดกอะไรป้าสะเกตเบิ่งรอบๆปะลุง มันบ่ทันได้สุกหมดปะลุง ป้าเถอะ ซื้อมันก็คือมักหว่าปะลุงเอ้ย อันนี้แหละปะลุงเอ้ยดำดีสีไม่ตกนะ
สังเกตหมากมันปะลุงเอ้ยเราจะมาให้เบิ่ง
พี่ให้มายืนอยู่นี่
นี่ปะลุง สำหรับหมากหว่าเออสำหรับผลไม้ป่าปะลุง
อันนี้ก็คือ
เราก็จะกินเบิดเปลือกมันเลย
องุ่นปะลุง องุ่นบั่นบ่ควัน องุ่นของประเทศลาว
ที่แซ่บที่สุด ปะลุงเอ้ยผลไม้ป่าที่แซ่บที่สุด เนี่ย
แต่แลกเปรียบเป็นเงินบ่ได้เด้อปะลุง เพราะว่าบ้านเฮาหากินกันง่าย
บ้านเจ้าหากินง่ายปะ
อืม
ชาวบ้านบ่ค่อยบ่ค่อยมีหรอกปะลุงเอ้ย หากินได้ยากมาก
บ้านน้องมวยก็สิมีสองสามชนิดปะลุงสำหรับหมากไม้แบบนี้เนาะมันก็สิมีแบบหมาก เขาสิฮ้องหมากว่าขี่ม้าขอโทษขออภัยนะปะลุงแล้วก็หมากว่า
ถูก มาไปสิจะขี่มาขี่มือไป
หมาก หมากว่าเขาปะลุงเอ้ย หมากว่าที่เฮาเว้าไปหมากว่ามัน
นี่แหละปะลุงเอ้ย
มันสิคมๆปะลุง
บางคนสิกินให้เบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะ
โหมเขาหมดนั่นโลด เฮ็ดขี้ซบดูนออกมาจากหน่อยเอาออกมือ คืออะไร <laughs> เวลาบอกควันเอาบอกว่าเขาเลี้ยวฝุ่นเลี้ยวผีคือลิงหากินหมากใหม่ <laughs> ได้โอกาสว่าเอาให้ปะลุงเอ้ยอยู่ในกล่อง มันบ่ทันได้สุกหลายปะลุง
บ่าวควันก็ตามหามากับลุงมวยกับ จนเมื่อยปะลุงเอ้ยเป็น เพื่อสิเจอต้นหนึ่ง มันก็ง่ายๆเนาะ
เบิ่งน้องมวยลองซีมเบิ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าว่าไปป่าไปดงไปหานั่นหานี่หิวข้าวก็พอบรรเทาได้อยู่ปะลุงเอ้ย
มันเท่าได้ปะลุงเอ้ย
อืม
แต่ว่ามากันนี่ปะลุงเป็นแต่หนานี่เท่านั้น
รสชาติเด้อปะลุงสิบอก ออกหวานๆสมๆ
รสชาติบ่ ขออนุญาตลุงเอ้ยเอาสิเอาให้ปะลุงเบิ่งได้บ่ เดี๋ยวบอกก่อนสิขึ้นให้เบิ่งปะลุง มันเป็นจังไดเนาะ
มันไม่ทางขึ้น
ฮะ
นี่จะน้ำเอิบ
จะน้ำบ่
อืม
ว่าขึ้นบ่ได้ซะ
งานนี่
มันแค่ต่ำมันบ่ค่อยมี
หักงาน
นี่เนาะ
โอ้ยหล่นมาเลย พี่น้ำมันยืนกินอยู่บนพี่มันจะงาม วิวมันงามดีไปลงเลย ต้นไม้ก็เป็นภูมิแบบ ธรรมศาสตร์เขียวงาม
มานี่มาเพื่อสิกินให้ปลาลุงเบิ่งเลยปลาลุงเอ้ย สำหรับหมากไม้ชนิดนี้
จะไปนะฮะคุณเป็นขนุน จะไปหาคุณเป็นขนุน ป้าเฮ้ยขวดจิโล ขวดจิโลเลย
ถ้าเกิดปลาลุงเอ้ยความต่ำเนาะ เอากินไปปลาลุง ฮะ สังเกตลิ้น ลิ้นทักกระจอง ออกสีอันอันนี้
ได้เยอะ หาขุดยัง
ไปหาคุดหยัง
หาขุดเสียม
ถือเทียมไปแล้วก็ไปพิมพ์อยู่บ้านน้อยแล้วนั่นเอา รู้ว่าจะไปกนแม่ขนุนว่าน่ะไปเมาซะ
อ๋อถึงแล้วด้านนี้ปะลุง บางคนจะมาเปรียบเทียบในเมืองปะลุง ระหว่างหมากมันสุกกับหมากบ่สุกเนาะ ถ้าหมากสุกนี่มันสองสิเป็น นี่แหละปะลุงเอ้ยสีดำๆเนาะ ถ้าหมากบ่สุกนี่ ออก สีน้ำตาล ถ้าหมากดิบกล่องสีเขียวปะลุงเอ้ย ถ้าคุณสามารถเลือกกินได้เลย แต่เป็นแบบนี้มันสิสุกบ่คัก
ยังขึ้นดู
อันนี้คือว่าบ่บ่ค่อยสุกปะลุงเอ้ยคะแนนนี้
สังเกตเบื้องต้นรอบๆเลย เป็นเผื่อยลงมา
ห้ามบ่ต้องไปซื้อดอกปะลุงเอ้ย พวกผลไม้ที่ว่าถั่วหลอบอทุเรียนที่มันแพงๆปะลุง หันมากินนี่ อันที่บ่ซื้อนี่ก็แซ่บคือกัน แบบบ่ได้ซื้อ ผลไม้ป่า สดๆจากต้นใหม่ๆจากต้นปะลุงเอ้ย
คุณน้าผู้
ครั้งแรกเขาบอกความที่ได้กิน ประมาณสี่ มันก็บ่ได้กินกันง่ายเนี่ยปะลุงเนี่ยอันนี้ แล้วที่เหลือน้องมวย
ตาบอกคนกระตูบเนาะบ่ลุงคือคนค่ะกำลังขี้ขลาดตื่นนอน
ในมันต้องเอาถิ่มไปลุง แต่ทั้งเปลือกเขานี่เขาก็กินได้เนาะ เปลือกมัน แต่สำหรับบ่าวขวัญว่าสิแซ่บกว่าของไผ่
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งดูในคออันอันหยังก็ บอนนั้นแม่งแข้งเงียใส่นะ สังเกตเบิ่งปลาลูในคอ
นั่นคือชิมาจากเบื้องข้อข่อยบาด
เพราะว่าในคอเราก็คือสิเป็นในนั้นแนวนั้นดอก
เปรียบเสมือนป่านี่เป็นเซเว่นกันแล้วกันนะปะลุง
เซเว่น เซเว่นที่หาของกินยากที่สุด เซเว่นคนจน
มืออัน มือกล้องขยากน้ำบ่าวขวัญเลยตอนนี้
ในใจจักว่า
สีมันเนาะปะลุง
ทางในมันก็สิออก สีม่วง แต่ลูกมันทางนอกก็สีดำ
มาฮอดนี่ก็อิ่มแล้วปะลุงเอ้ยเฮาก็ได้ กินมาหลาย
เอ้าจับสิกินนี่
สังเกตหมากมันปะลุงเอ้ย ดกขนาดเลย อืมสำหรับหมากว่า หมากว่าหมากว่า ผลไม้ ป่า เป็นตามฤดูกาล
บาดีปะลุง
หากระมันแต่ไซน้องมวยเฮา
มาหากินหมกหวานเลยบ่เป็นการเสียเวลาซื้อของกับเสียมาหาขุดมากินมากินเลยปะลุงเอ้ย
หาแมงจีนูน
มันจะได้กินข้าวเช้า ป้าสิไลจะท้องมีฝนตก
ต้องขอโทษขออภัยนำปะลุงเอ้ย มาหาแมงจีนูนหิวข้าวแห้งแหวะมากิน โอ้ยข่อยว่าสิเอาเจ้าว่าตาดีแท้เนาะ
ให้โอกาสจะกินก่อนแต่หอมไปจะกิน
มาค้อนจ้องไว้อยู่ปะลุงเอ้ยสังเกตหมากมันเนาะ มาเอาลงตามๆแล้วน้องมวย อืม
ลูกมัน
ขออนุญาตเบิ่งด้านเทิงกันต่อปะลุง ทางต้นมันเนาะ มันก็สิเป็นลายปะลุงเอ้ยปีนี้ แต่เลาะมาแต่โดนแล้วหาก็เห็นต้นเดียวนี่แหละที่ว่าไปตะกินก็เลยแวะเข้ามากินเฮาหิวข้าวหิวข้าวยังมาหาแมงจีนูนปะลุงเอ้ย ลืมลืมเอาข้าวเอาน้ำมา แล้วก็แวะกันมากินเลย แมงจีนูนก็ได้อยู่บ่น้องมวย
ได้
ได้บ่หลายปานใด พอได้กินเพิ่นว่า
ตกลงไปเนี่ยก็มีปลาลกแล้ว น้ำ อ้าหมากซุปมันนี่โคตรหวานเลย
หวานหยังวะ
แต่หมากอันเดี๋ยวเอาแดงๆดิ
มันบ่มันบ่ได้สุกคักเด้หมากแดงๆ
อ้าเฮ้ยจิหล่อนะเจือเนาะเจือเนาะก็สิค่ะ
อืม วันนี้ก็สมมาพระควรและปะลุงก็เซ็นลาคลิปไปเพียงเท่านี้ เฮาก็ แวะมากินปะลุงเอ้ยแบบว่า มาหาแมง จีนุ่นเนาะหาแมงจีนุ่นแล้วก็หิวข้าว หิวข้าวก็เลยพาเมีย มาแวะแวะมากิน ก็เลยเป็นการถ่ายคลิปเลยปะลุง ที่จริงเขาก็มาหาแมงจีนุ่นแล้วก็แวะมาเลย
รีวิวผลไม้หาง่าย
แม่น หาง่ายเจ้าติ เพื่อสิเห็นต้นหนึ่ง บ่แม่นของง่ายๆเด้อนี่ ได้ก็พอกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยเฮาก็สิได้กลับกันแหละ สบายดี